ร้านโจ๊กร้านโจ๊กร้านโจ๊กแต่มีตั้งโก้ด้วยร้านนี้นี่ร้านข้าวเปียกตอนเช้าๆนะนี่มีปังโกขายด้วยมีกาแฟด้วยนะนี่เมื่อวานผมกินมากาแฟอร่อยมากแต่ไม่ใส่คอฟเี่เมดเดี๋ยววันนี้จะมากินอีกเนี่ยวันนี้รู้สึกว่ากาแฟอร่อยอ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะข <c oughs> นมอถึงบ่ภาษาทางลาวนะ ขนมอื่นนะอะไรจะเรียกซุรปอลทอดซุรปอลทอดทันไทยนะอันนี้ป,ปะตังกโกเมืองลาวเรียกปะตังกโกเหมือนก,กันบอกปะตังโกลขนมกูอ๋อขนมคู่ขนมคู่คนลาวเรียกขนมคู่มันจะคู่กันไงเขาเรียกขนมคู่น่นากำลังทอดเลยร้อนๆน,นี่แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งอันนี้คนละแบบนี่อันนี้อะไรอันนี้เป็นไส้ครีมไส้ใบเตยไส้ครีมไส้ใบเตยอันนี้โดนัทอันนี้แฮมเบอร์เกอร์อันนี้ อะไรนะนขา้ะขาวจนะีบเตะข้าวจีบเตะข้าวจเตะเนาะเบอร์เกอร์อ๋อนี่ยนี่ยสุกแล้วจะเป็นอย่างงี้นี่นี่สุกแล้วสุกแล้วร้อน,อ,นอ๋อเดี๋ยวจะมาเทเลยแม่ฝึงก่อนนะให้น้ำมันมันเสด็จก่อนเก่งนะนเนี่ยไม่ไปเรียนเหรอ<ะ>ลูกบา่าวจบแล้วเหรออ,อ๋อเรียนจบแล้วที่ไหนเมืองไทยหรือเมืองนี่ โอ้าาด oh, ูดภาษภา,าษองาษังกฤษได้เหรอน,น่ะนะมาอะไรชาเอาว่าเสีย <c oughs> นะเนี่ยเสียเสียนะเนี่ยมาหาอะไรแ่งชาพูด <c oughs> อังกฤษไม่ได้เลยที่นี่ต้องพูดได้เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะฝรั่งเยอะมากถ้าพูดได้จะได้เปรียบใช่ไหมเราจะได้เปรียบมากเรื่องของภาษานี่ครับอ่านี่เสร็จแล้วเนี่ยเสนี่โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วขายคู่แล้วเท่าไหร่ คูร์ละสองบาทคูรละพันกีบคูรละหนึ่งพันกีบสองบาทนะครับนู่นอ๋อเขาจะเป็นทำแล้วก็ห่อให้แบบนี้นะข้าวจีบตัตเตะข้าวจีบตัตเตะนี่ตรงน,นี้จะเป็นข้าวเปียกมาดูข้าวเปียกก่อนข้าวเปียกนะข้าวเปียก นี่ข้าวเปียกเป็นหม้อๆเลยขายกันนะข้าวเปลืกใส่หมูนะฮะเจ้านี้อร่อยนี่คนมากินเยอะแล้วนี่ขายวันละสองหม้อหมดแล้วหมดเลยเขาบอกนะเครื่องปรุงก็ปรุงกันเองนะใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไปตรงนี้แต่ผมชอบกินจืดๆนะไม่ซักไม่ปรุงเลยใส่พริกใส่ผงนัวใส่อะไรก็มาใส่กันตรงนี้มีมะนาว อ๋อถ้าเพิ่มไข่ก็มีอะไรนะ่ไข่ลวกหรือขไข่อะไรอ๋อไข่ลวกใครจะกินโจ๊กไข่ลวกก็บอกก็ได้นาเพิ่มไข่เนี่ยเวลาตักเขาจะตักแบบนี้ไอ้ไม่คายโดนแดดไม่กลัวดำเหรอดำาแล้วดำแล้วเหรอ<ำ>เ,รอ,เอ,อ๊ตรงนี้ทะเลมันมันโดนแดดทุกวันเลยนะแล้วไม่ไมหาหาที่กั้นก็ไม่หาที่กั้นเหรอเดี๋ยวไม่คายดำไม่ดำหรอกยังขาวอยู่ยังได้อยู่ดำดีสีไม่ตก ขาสกปรกครบไม่ได้นี่อันนี้คือสิบพันกิีบยี่สิบาทถ้าใส่ไข่ถ้าไหร่เพิ่มอีกเท่าไหร่อ๋อใส่ไข 5, ่ห้าพันเป็นหมื่นห้าสามสิบบาทสวัสดีครับเชิญครับโจ้ออร่อยนะจานนี้คนไทยเหรอเออนี่เนี่ยร้านนี้อร่อยผู้ก,กินแล้วลูกค้าผูดไปเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยนี่ใส่หมูใส่หมูยี่สิบบาทยี่สิบาท เมื่อวานผมกินเส้นข้าวเปียกไอ้เส้นใหญ่ไปวันนี้เราจะลองกินโจ๊กดีไหมเนี่ยใส่ไดีนะลองลองดูนะโจ๊กใส่ไข่แล้วก็กาแฟวันนี้นะจะจัดให้ด้วยอ,อ่าเอากาแฟดำเลยกาแฟโบราณน,นั่นแหละคนมากินเยอะมากนะนู่นนู่ตอนเช้าเช้านู่นน่ะเออมีเฟอร์น้ำบอกมีเฟอร์ อ๋อก็มีเผือด้วยนี่เผืองวมีปะเผ <Hello. S 1> ือบอ่อเผือบอ่อมีปะมีด้วยเป็นเป็นตุนหรือว่าเป็นเป็นเนื้อสด,นนสดอ๋อใช้เนื้อสดเหรอผมชอบกินเนื้อเนื้อตุนนะนนนอ่าตุนให้เปื่อยเลยโอ้นี่นี่มาอุ่นนุนประจำแล้วครับนี่ <c oughs> อ๋อเนี่ยกินนุ้มือเลยเอ้ยม<ด>ันกินง่ายนะกินง่ายๆนี่เอาตตาเลยตตาเลยแล้วก็กาแฟ ยกใส่ไข่กาแฟอันนี้เป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์หมูทอดเบอร์เกอร์หมูทอดไม่กาแฟดำเลยหนุ่ยมากจานนี้อร่อยมากเพราะว่าคนมาซื้อเยอะเช้าเช้าก็ต้องกินของแบบนี้แหละกินง่ายๆกินอาหารเช้าง่ายๆอย่าไปกินของหนักมันจะหนักท้องอ๋อนี่ผ่าอย่างนี้เลยหรอผ่าเตรียมไว้หรือว่าเขาสั่งแล้วเนี่ยอ๋อกำลังจะทำ แบบนี้อันนี้ข้า,ขาวอะไรครัทำเองหรือว่าหรือว่าซื้อมาอ,อ๋อซื้อมาง่ายกว่าเนะาะคนลา,าวนี่เขาจะกินคล้ายๆฝรั่งนะเนี่ยที่ฝรั่งเศสนำเข้ามาได้เนี่ยน,นะมาจากฝรั่งเศสได้เนี่นยอ๋อใส่มาอย่างเนสเหรอเนี่ยบาแก็บทางตอนไหนเขาเรียกบาแก็บอะทางเวียดนามเวียดนามก็กินแบบนี้ลาวเวียดนาม ะจะไม่มีข้างในน,น,นี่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 เขาใส่ตับเป็ดน,นะตับเป็ดฝรั่งเศสอ,อ่ะจะใส่ตับเป็ดอ่าตับเป็ดเจ้าทายอย่างเจ้าทาอ,าาทาอันนี้บอกอ๋อปาซีปาเตะปาเตะปาเตะตับหมูอ๋อเป็นตับหมูปาเตะตับหมูอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทันนู้นก่อนนะเดี๋ยวไปดูอ่าโจก่อน โจ๊กโจ๊กมาแล้วโจ๊กสามสิบบาททท่วไปเรอยไปเท้อเลยสามสิบบาททบบท่วไปเรอยไปเทมนะฮะนี่คนนั่งกินเยอะเลยก็เขาจะให้นี่มาด้วยนะแต่ผมไม่เคยกินเลยเขาจะให้ถั่วงอกกับมะานาวานะแหลกดีเหมือนกันนี่ครับโหโอเคเลยเนี่ยของซ่บชาวลาว โยกโยกฮิโอ้มันจะเป็นแบบนี่หยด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 ครับมันจะหยดหยดนี้นี่หยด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 ใส่เงี้ยนี่แบบนี้แหละแบบนี้แหละถึงจะอร่อย ม,มันยังร้อนอยู่นะมันยังร้อนอยู่ดูควันดิอืมกินโจ๊กเขาบอกไม่ให้คนมากนะถ้าคนมากมันจะดูไม่ไม่น่ากินนะนี่บางคนมาคนคนคนใส่กันเละเลยแบบนี้กำลังกินนี่ครับจิลล์กดแล้วกดแชร์กดติดตามนะครับอาหารการกินนะอาหารเช้านะครับเมืองวังเวียงประเทศลาวครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เพจนะครับแล้วก็ยูทูบนะครับสนิจโจทรเวลนะฮะสวัสดีครับ